ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมา รีวิวสกูชี่ที่ทำเองกันนะไปดูชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกเป็นปังหน้าเดสมอเร่นะเฟิร์นขอนั่งให้ดีดีกว่า ชิ้นแรกนะคะเป็นปังหน้าเดสมอเร่ ชิ้นที่สองเป็นปังหน้ายิ้มแป้น มีชื่อเฟิร์นด้วยอ่ะให้ดู ชิ้นที่สามเป็นปังแมว ชื่อเฟิร์น ชิ้นที่สี่เป็น แยมโรมินเป็นไม่ใช่มินเนี่ยนเป็นแยมโรอะโอยาม่าของเฟิร์นต่อไปเป็นปังโคยาโทส โอเค ชื่อเฟิร์นอยู่ข้างหลังต่อไปเป็น คุกกี้โดนกัดชื่อเฟิร์นอยู่ข้างหลังต่อไปอุ๊ยหมอนต่อไปเป็น คุกกี้ยิ้ม ต่อไปเป็นก็แครกเกอร์ดูนะ โอเคนี่ ต่อไปเป็นซูชิหน้าแซลมอน นี่ชื่อเฟิร์นต่อไปเป็นซูชิหน้าอะไรไม่รู้แต่เฟิร์นชอบเรียกว่าซูชิหน้าปลาคาเวียร์แต่ก็ไม่รู้เฟิร์นแต่งๆนะต่อไปเป็นโอ้ยอันนี้ชิ้น สี่ชิ้นนี้ชิ้นใหม่นะซูชิก็ชิ้นใหม่ต่อไปเป็น อันนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรโดนัทนะคะ ทำเอง ต่อไปเป็น อมยิ้มค่ะ ความจริงมันแยกนะแต่เฟิร์นเอาติดกันข้างหลังก็เป็นแบบนี้ หอม นี่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วค่ะกดติดตามด้วยแล้วก็เพื่อนๆคอมเมนต์มาด้านใต้นี้เลยนะว่าเฟิร์นรักถามตอบคำถาม Q&A นะคอมเมนต์มาด้านใต้เลย